สวัสดีครับพี่น้อง มาเล่นนำพ่อใหญ่ลำ บ่ได้มาหาลาวโดนแล้ว ปาดโธ่ เพิ่นเทหน้าบ้านใหม่ตัวนี้แหม มาบ่ได้ เห็นแต่ตื่นตี 4 ผ่านไปซื้อของ เป็นไง เย็นดีวะ
เออ เย็นดีเยอะ
บ่ได้ไปหาปูหาปลาเลยซุมื้อนี้
บ่ บ่ได้ไป
เออ เอ้ย ลูกเต้าเขาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเบิดพี่น้องเอ้ย ลักษณะแบบนี้แหละ ไทบ้านนี่ ส่วนมากสิอยู่ผู้เฒ่าอยู่กับหลาน แล้วก็ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวเนาะ แต่เฮือนยายนางมันก็อยู่กับหลาน บ่แม่น
อยู่กับ
อยู่ผู้เดียวซ้ำ ตาสัน ตาสันเนี่ยไปนอนนาเนาะ จั่งเฮือนหลังเขียวๆนี่ก็บ่มีคนอยู่เลยพี่น้อง เนี่ย เฮือนหลังนี่ก็อยู่ผู้เดียวนี่ หลังงามๆนี่ เนี่ย มาแต่ไอ้บ้านเลยมาเล่นนำพ่อใหญ่ลำ เจ้ามาไสยาย
มาซื้อน้ำแข็งแม่นางว่าขึ้นมาเปิดฝาไข่
จั่งยายย่างไปอยู่ก็อยู่สองเฒ่า อยู่สองเฒ่า สองเฒ่ากับเฒ่าหนึ่งเหรอพี่น้อง เออ อยู่กับหลาน นะ
กินหยังก็บ่แซ่บปานนั้นลวกผัก ไปนั่งดอกเห็นมั้ย
ผักหยัง
ผักบักกูดกับผักหยังเขามาจากบ้านข้าวสาร
โอ้ ใช่พูดมันนะ อ๋อ นี่แหละพี่น้อง บ่ได้เลาะบ้านหลายมื้อแล้วก็เลยเลาะมาเล่นนำผู้เฒ่า บ่ได้ไปหาปลาแต่เดี๋ยวนี้บ่ แต่ร้านค้าก็มีสองสามคนนี่พี่น้อง มาเนาะ มาแน่นอยู่ที่ครอบครัว คนบ่หลาย ซุมื้อนี้คนบ่ค่อยหลายเนาะ บ่คือเก่า ถ้าสงกรานต์มื้อหนึ่งกัน <laughs> เงียบ
บ่ค่อยมีคน
เออ บ่ค่อยมีคน เฮือนหลังเขียวๆเขามีคน โอ้ย อยู่คุ้มนั่นห้าหลัง อยู่คุ้มผมห้าหลัง มีคนอยู่ มีเฮือนทิดเพชร เฮือนนาง เฮือนตาแอด เฮือนพ่อนี่เนาะ แล้วก็ไอ้เฮือนไอ้นางเวอร์ ห้าหลัง มีคนอยู่จักคนคุ้มนั่นห้าหลังพี่น้อง <laughs> ตามยุคตามสมัยละ ซุมื้อนี้คนก็หาอยู่หากิน ซั่นตอนช่วงคนออกบ้านนี่มีซีรีส์ได้นี่บ้านเฮา นั่นล่ะพี่น้อง มาเลาะบ้านเล่นนำผู้เฒ่า